วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูขั้นตอนการทำ Epidural Block ซึ่งเป็นเทคนิคการระงับความรู้สึกที่คุณหมอวีระ ภัทรสิทธิเวชวิสัญญีแพทย์ของโรงพยาบาล WIH ใช้ร่วมกับการวางยาสลบแบบ General Anesthesia ในเคสก่อนเริ่มการผ่าตัดแปลงเพศ ข้อดีของการทำ Combined Epidural Block ร่วมกับการวางยาสลบ คือสามารถช่วยให้วิสัญญีแพทย์ ปรับลดปริมาณยาสลบ หรือแก๊สดมยาที่ต้องใช้ระหว่างการผ่าตัด ซึ่งจะทำให้คนไข้หลังผ่าตัดดูสดชื่น และไม่คลื่นไส้มาก โดยเฉพาะในกรณีที่ต้องดมยานานๆ รวมทั้งยังให้ผลลดความปวด ทั้งขณะผ่าตัด และหลังผ่าตัดในช่วง 1-2 วันแรก ตัวยาที่ใช้ฉีดเข้าไปใน Epidural Space ประกอบด้วยยาชาชนิดมาเคน และยาแก้ปวดกลุ่มมอร์ฟีน โดยผลของการทำ Epidural Block จะมีผลระงับความรู้สึกเฉพาะบริเวณช่วงล่างของร่างกาย ตั้งแต่ระดับสะดือลงไปสำหรับเคสนี้ หลังจากคุณหมอวีระ วิสัญญีแพทย์ให้ยาสลบ General Anesthesia แล้ว ก็จะเริ่มทำงานร่วมกับพยาบาลห้องผ่าตัด เพื่อช่วยกันจัดท่าผู้ป่วยให้นอนตะแคงซ้าย โดยพยายามงอหลังให้ได้มากที่สุด เคสนี้มีความท้าทาย เนื่องจากผู้ป่วยมีน้ำหนักถึง 140 กิโลกรัม จึงต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งทีม ในการจัดท่าอย่างปลอดภัย จากนั้นคุณหมอวีระ วิสัญญีแพทย์ จะใช้เข็ม Epidural ค่อยๆ ดันอย่างช้าๆ เพื่อให้ปลายเข็มผ่านเนื้อเยื่อ Ligamentum flavum แล้วเข้าสู่ช่อง Epidural อย่างแม่นยำ เมื่อถึงตำแหน่งที่ต้องการ จะใส่สายสำหรับบล็อกหลังเข้าไปในช่อง Epidural เพื่อให้สามารถเติมยาชา เช่น มาร์เคน และยาแก้ปวดกลุ่มมอร์ฟีนได้ในปริมาณและช่วงเวลาที่เหมาะสม หลังผ่าตัดเราจะคาสายสำหรับบล็อกหลังนี้ไว้ได้ประมาณ 2 วัน เพื่อให้สามารถฉีดยาผ่านสายนี้ได้ที่ห้องพักผู้ป่วย หากผู้ป่วยยังมีอาการปวดมากหลังการผ่าตัด ทีมวิสัญญีแพทย์ของโรงพยาบาล WIH มีความเชี่ยวชาญในการดูแลความปลอดภัย และความสบายของผู้ป่วยทุกเคส โดยใช้เทคนิคที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยสูงสุด